กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ ช่วงนี้เราจะพูดคุยกับคุณผู้ชมแล้วนะคะ สายสดที่ 024960493 024960494 นะคะ SMS พิมพ์ PD นะคะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะคะ ข้อความที่ต้องการจะถาม ถามลัคนาระบุจังหวัดมาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่วันที่เกิดมาด้วย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
จ้ะ
ส่งมาที่หมายเลข 4221606 นะคะ พร้อมแล้วเรามาตอบ SMS กันเลยค่ะ จากคุณปรวัฒน์นะคะ เกิดวันที่
จ้ะ
25 กันยายน 28 ค่ะ เวลาตี 2:41 นาทีฟ้าสว่างเป็นวันพุธนะคะ ถามลัคนาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ดวงปีนี้ขายของกินนะคะ อยากจะเปลี่ยนจากขนมเป็นอาหารแทนค่ะ
ความจริงในแง่โหราศาสตร์เนี่ยขนมนมเนยนะครับหรือแม้กระทั่งอาหารการกินเนี่ยมันก็คือดาวศุกร์ ทั้งคู่นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า <coughs> สำคัญก็คือว่าเราทำอะไรอร่อย เราทำอะไรถนัดนะครับละแวกนั้นเขานิยมรับประทานอะไรแต่ถ้าว่ากันถึงพื้นชะตาเนี่ย
ค่ะ
ได้รับอิทธิพลจากดาวคู่ศัตรูนะครับถ้าถามว่ามันเด่นไหมก็ไม่เด่นนะ และปีจรเนี่ยกาลีก็จี้ผลประกอบการของเดิมที่ทำไม่ค่อยดีและก็มีโอกาสจะเกิดความเปลี่ยนแปลงฉะนั้นปีนี้ถ้าเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นการปรับแก้ดวงในระดับหนึ่งแต่ด้วยพื้นที่มันไม่แข็งแรง ก็อาชีพนี้ก็อาจจะไม่ได้ยืนระยะตลอดเดี๋ยวผมลองดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความถูกต้องหรือว่าศีลธรรมดีหรือไม่แต่หมายถึงว่าตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้พวก <coughs> เครื่องดองของเมานะครับสลากกินแบ่งอย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เด่นกว่าในพื้นชะตา
ค่ะลัคนาราศีอะไรนะคะอาจารย์
ครับ ลัคนา
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์ ดีครับข้อมูลใส่มาอย่างนี้ชัดเจนนะ
ค่ะ
ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎแต่ว่าของคุณก็ยังโชคดีอย่างด้วยพื้นชะตาเนี่ย นะ พฤหัสเล็งดวงชะตาและคุณเป็นคนวันอังคารในทางโหราศาสตร์เป็นสีด้วยก็มักจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ
ค่ะ นะคะ ท่านต่อไปค่ะ คุณอติรุตนะคะ เกิดวันที่ 10 ธันวาคมปี 57 เวลา 11 โมงนะคะ ถามว่าชื่อดีไหมครับนะคะ จะเปลี่ยนชื่อเป็นจิระชัยวงศ์สืบนะคะเกิด
ดูของเก่าก่อน
11 โมงครึ่งเนาะ
จ้ะ
นะคะ
ของเก่าก่อน
อติรุตเหรอคะอาจารย์ ออ่างดอเด็ก
ดอเด็กหรือต่อเต่าฮะ น้องทีมงานจ้ะดอเด็กเนาะ
อดิรุตนะคะนามสกุลวงศ์สืบ
ครับ ดีเสียงคุณดังฟังชัดมาก อนิรุตนะครับ ชื่อนี้ติดกาลีไม่ผ่านแล้วลองดูชื่อใหม่จ้ะ
ค่ะ ชื่อใหม่ชื่อจิระชัยค่ะ จอจานสระอีรอเรือแล้วก็ชัยค่ะนามสกุลเดิม
เหมือนกันนะก็ไม่
อ้าว นะคะ
ผ่านอ่ะ วรรคที่ต้องห้ามเนี่ยอย่างจอจานกับชอช้างเนี่ยเป็นวรรคต้องห้ามสำหรับของคุณนะ10 ธันวา 57เนี่ยปฏิทินมันตรงกับวันพุธนะครับ ชื่อนะที่เหมาะสมจดไว้เลยนะครับ น่าจะเป็นผู้ชายเนาะ
ค่ะผู้ชายค่ะ
นะครับสุภาพบุรุษเนี่ยให้เริ่มต้นด้วยตัวบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้าหลีกเลี่ยงนะครับจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอและยอหญิงครับ
โอ้โห มีในทั้งสองชื่อเลย แล้วหนูจะจดทำไมนี่
ใช่จ้ะ
หนูไม่ได้เกิดวันพุธ
จดทุกคำถาม
<laughs> จดหมดเลย
ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยวลองหาชื่อมาใหม่นะคะ แล้วก็ส่ง SMS เข้ามาหลายๆชื่อก็ได้นะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยดูให้เนาะ ท่านต่อไปค่ะ คุณสานะคะ เกิดวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน ปี 04 นะคะ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ เมื่อไหร่ดวงจะดี จะหมดหนี้สินคะ
ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง55นะเดี๋ยวผมดูหลังวันเกิดให้เลยอีกไม่กี่วันนะครับ ก็กาลีก็ยังจี้ไปที่เรือนเงินอยู่นะครับก็จะเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาแต่ว่า หลักการทำบุญเสริมหลังวันเกิดเนี่ยให้คุณให้ชีวิตสัตว์ทุกเดือนนะเดือนละ10ตัวแต่อย่างน้อยมันยังพอมีเข้านะมันจะค่อยๆทอนเหนื่อยน้อยลงตามลำดับครับ
ค่ะ นะคะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ 2 เมษายน ปี 42 ค่ะ เวลา 12:48 น.วันศุกร์ ลัคนาราศี แต่ไม่ได้บอกจังหวัดที่เกิดมานะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวใส่จังหวัดมาด้วยเนาะ
ครับ
ถามเรื่องอื่นแล้วกันนะคะ การเรียนนะคะ เรียนวิทย์คณิตอยู่ อาชีพที่เด่นคืออะไรคะ
สายวิทย์นั่นเองถ้าไหวนะความจริงดวงของหนูเนี่ย ต้องบอกว่าพยายาม เรียนให้ไกลที่สุดหนึ่งเลยเนี่ยจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งการได้รับความเมตตาจากคณาจารย์ ทรงดวงเป็นแบบนั้นอย่างน้อยถ้าไม่ทิ้งนะปริญญาโทมีเห็นนะครับและถ้าไหวก็เชียร์ให้เรียนเนี่ยพวกแพทย์เภสัชกรไปเลยถ้าทางกฎหมายก็เน้นนิติกรสอบผู้พิพากษารวมถึงการทำงานในแวดวงสถาบันการเงินอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นสายวิทย์ก็ถ้าเรียน
ค่ะ
Finance โดยตรงเนี่ยพวกนี้มนุษย์ทองคำก็ถือว่าดีครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ 7 มิถุนายน ปี 00 นะคะ วันศุกร์ 6 โมงเช้า รับราชการนะคะ มีเกณฑ์จะโดนยกย้ายไหม
แต่ปีนี้เนี่ยลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์งานใหม่มีนะครับและก็ต้องบอกว่าปีนี้ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสุดท้ายจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอาจจะลำบากอาจจะยากอาจจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นแต่มันจะมีผลโดยตรง ในเรื่องของสายความก้าวหน้านะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะก็ผมไม่แน่ใจว่าเทอมของราชการเนี่ยจะตัดช่วงไหน แต่เอาเป็นว่ารอยต่อระหว่างย่าง59เนี่ยจะเข้า60ก่อนเกษียณเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีลุ้นแต่หลังวันเกิดผมฝากระวังพวกของมีคมด้วยนะ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของอุบัติเหตุหลังวันเกิดให้คุณไปขูดหินปูนหรือว่าบริจาคโลหิตถ้าร่างกายพร้อมครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ 11 มกราคม ปี 24 นะคะ วันอาทิตย์เวลา 10:35 น.ถามเรื่องงานความรัก ทำบุญเสริมดวง
ความรักเป็นอย่างไรปีนี้ถึงอย่างไรก็จะมีเรื่องของหัวใจมาเกี่ยวข้องไม่ว่าโสดหรือมีคู่ฉะนั้นต้องมีคู่วางตัวให้ดีถ้ายังโสดให้แต่งตัวรอส่วนการทำบุญเสริมชะตาให้คุณไปบริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็งมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดถ้าสะดวกให้ทำวันพุธ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 9262 ค่ะ
สุภเคราะห์คู่เสริมเสน่ห์นะครับศุกร์กับจันทร์อันนี้ก็ต้องบอกว่าดีจ้ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณสอนนะคะ เกิดวันที่ 17 มิถุนายน ปี 13 วันพุธนะคะ เวลา 23:50 น.
ค่ะ
มีปัญหาทางการเงินนะคะ จะลำบากนานไหม แล้วมีวิธีเสริมดวงหรือเปล่าคะ
อริเป็น
เป็นกาลี
โอ้ดีใจมากผ่านมา3
<laughs>
เดือนตอบถูกแล้ว
ตอบถูกครั้งแรกนะคะ
อริเป็นกาลีก็หนี้สินก็ได้มีปัญหาสภาพคล่องมากมายก็ได้ยืมใครก็ไม่ได้ใครยืมก็ทวงคืนลำบาก
ค่ะ ค่ะ
เป็นทรงนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คงยังไม่คล่องครับ แต่ว่าถ้าเลยครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยก็จะทุเลาเบาบางลงแต่ถ้าคิดอยากจะเสี่ยงโชคไม่เชียร์เลยนะครับณเวลานี้ให้คุณไปบริจาคเงินให้กับผู้ป่วยอนาถาตามโรงพยาบาลต่างๆเขาจะมีตู้รับบริจาคส่วนหลังวันเกิดไปแล้วทำบุญลงศพครับ
ค่ะ นะคะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 38 นะคะ เวลา 22 นาฬิกาวันศุกร์นะคะ เรียนภาษาจบแล้วจะทำงานอะไรดีคะ
พุธมรณะไม่เสียเพราะคุณเรียนภาษาคงไม่ใช่บอกว่าเรียนภาษาไทยพูดง่ายๆครับถ้าคุณทำพวกงาน translator เนี่ยงานแปลภาษาต่างชาติอันนี้ทำได้มหาอุดเกาะเลยนะวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆของตัวเองก็ได้หรือนะครับถ้าเป็นครูอาจารย์ได้หมดนะ
เปิดโรงเรียนงี้ได้ไหมคะ
ประถม ได้จะเป็นลูกจ้างก็ได้หรือว่าจะเป็นติวเตอร์
สอนพิเศษ
ใช่ในอนาคตได้หมดนะระดับประถมมัธยมหรือแม้กระทั่งเลเวลของพวกอุดมศึกษา ก็ถือว่าตรงนะคุณเรียนมาตรงที่เหลือใช้ความพยายามครับ
ค่ะ ถ้าไปเป็นเกี่ยวกับพวกการทูตอะไรเงี้ยค่ะ
เก่งมากใช่ดาวพุธเหมือนกัน ทูตก็ต้องอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันอาจจะผมไม่แน่ใจว่า เงื่อนไขของคนที่จะไปเป็นทูตได้อาจจะไม่ได้เรียนแค่ภาษาอย่างเดียว
ค่ะ อ๋ออาจจะต้องมีอย่างอื่นด้วย
ใช่อาจจะเป็นพวกอะไรรัฐศาสตร์โดยตรง
นะคะก็ลองศึกษาดูถ้าชอบ
จ้ะ
นะคะท่านต่อไปค่ะ
โอเค
คุณพีทค่ะ เกิดวันที่ 18 ตุลาคม ปี 40 วันเสาร์นะคะ เวลาประมาณ 6-8 โมงเช้า อนาคตจะมีสิทธิ์รวยไหมครับ ตอนนี้ด้านการเงินติดขัดมาก
จันทร์อลิมรณะ ทานังนะก็ ดวงนี้ผมก็ฟังแล้วอย่าเสียกำลังใจแล้วกันนะดวงนี้ไม่รวยนะครับแต่ก็ยังพอมีเงินหมุนเงินผ่านมือ ก็พูดอยู่เสมอครับมรณะแปลว่าสูญสิ้นสูญสลายเวลามีเงินสดอยู่ในมือจงทำให้มันสูญสลายกับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์และมันจะเกิดดอกผลในอนาคต
ลงทุน
พันธบัตรใช่แล้วก็พวกอะไรนะบ้านที่ดินคอนโดอย่างเงี้ย
นะคะ กองทุนก็ได้เสี่ยงน้อยหน่อย
ใช่อันนี้ช่วยได้แล้วก็ถูกต้องนะกองทุนหาดูผลประกอบการย้อนหลังดีๆนะครับแล้วก็การทำทานในทางโหราศาสตร์ให้คุณทำทานกับเด็กเล็กๆ
ค่ะ
ตลอดชีวิตถ้ามีโอกาส
นะคะตอนนี้มีหนึ่งสายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ จากคุณอะไรคะ
คุณคุรุพรค่ะ
ครับ
คุณรูพรขอวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
16 มกรา
จ้า
09ค่ะ วันอาทิตย์
ค่ะ
เวลาค่ะ
ประมาณ17 นาฬิกาถึง18 นาฬิกานะคะ
ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกต้องเกิดจังหวัดไหนคะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
อ้าวกาฬสินธุ์จ้ะ
อืม
อ้าว ที่นู่น
ราศี
อากาศคงร้อนใช่ไหมฮะร้อนมากเลยไหม
ร้อนมากร้อนมาก
มีอะไรฮะพายุฤดูร้อนบ้างไหมครับลูกเห็บ
เออ
มีไหมฮะ
อ๋อยังไม่มีค่ะ
โอ้ยังโชคดีนะครับ
ยังโชคดี
อ้าวถามว่าลัคนาอะไรเกิด
ค่ะ
5 โมงเย็นใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ลัคนาราศีสถิตอยู่ในราศีกรกฎ นะครับก็ของคุณเนี่ยในดวง นะในดวงก็ต้องบอกว่าศุกร์เล็งลัก ก็เป็นพินทุบาทก็อาจจะไม่ได้สมหวังสักเท่าไหร่ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดอาจจะหมายถึงในแง่ของความรักครอบครัวแล้วก็ในดวงเนี่ย ปุตตะเป็นกาลีก็อาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของบุตรหลานบริวารอะไรพวกนี้ นะครับ
อืม
ค่ะ
สุขภาพที่เตือนเลยนะ ระบบภายในของสตรี นะครับมดลูกรังไข่ไตนิ่วกระเพาะปัสสาวะหรือแม้กระทั่งถ้ามีญาติผู้ใหญ่มีปัญหาเรื่องเบาหวานคุณก็ต้องระวังนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือสุขภาพในพื้นดวงที่จะต้องให้ความสำคัญเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะถามเรื่องอะไรเชิญเลยฮะ
การเงินก่อนค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง51โอ้ยปีที่แล้วนี่ดาวการเงินเสียทั้งสองดวงเลย ถูกไหมฮะตั้งแต่
ค่ะ
ในช่วงอายุย่าง50เนี่ย นะย่าง50แต่ปีที่แล้วนี่โอ้กระเป๋ารั่วเลยฮะ รับซ้ายจ่ายขวาของจริงทำงานอะไรอยู่หรือเปล่าฮะโทษ
อ๋อรับราชการค่ะ
รับราชการ แม้กระทั่งปีที่แล้วนอกจากเรื่องเงินที่ว่ามีปัญหาแล้วนะ ในแง่ของงานเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรหรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้าย ปีที่ผ่านมาต้องถือว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยไม่ค่อยดี
เหรอคะ
ปีของผมเนี่ยตัดมกราชนมกราถูกไหมฮะปีแล้วเนี่ยสภาพคล่องมีปัญหาเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอเข้าย่าง51เนี่ย จะค่อยๆทุเลาลงนะ แต่พูดอย่างนี้แล้วก็อย่าได้ประมาทเพราะว่าที่เห็นในดวงเนี่ยย่าง52ปีหน้าก็มีโอกาสจะประสบปัญหาเรื่องเงินหนักๆอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ อืม
และจะวิตกกังวลว่า ใครมาชักชวนทำอะไรผมไม่เชียร์นะผมกลัวคุณถูกหลอก
อืมค่ะ เคยโดนแล้วค่ะ
นะ ในดวงเนี่ยส่วนใหญ่บางทีแบบอะไรนะไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันแทนเขาหรือให้ใครขอยืมอย่างเงี้ยหรือมีคนชักชวนไปลงทุนอะไรเงี้ยคุณเสียเปรียบหมด
อืม ค่ะ อืม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไม่เอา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 
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วโชคลาภล่ะคะ
เสี่ยงโชคก็ไม่เชียร์
พอมีมั้งไหม
ไม่เอาไม่เอาเลย
อืม
ไม่ดีฮะไม่เด่นในพื้นชะตาก็ไม่เด่นครับ
ค่ะ
นะเราวัดระมัดระวังนิดนึงนะผมพูดจริงๆนะผมกลัวว่าจะมีคนเข้าหาคุณอะ ในช่วง ต้นปีหน้าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง
อืม
อืม
แต่ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาเบาลงนิดนึงถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเทียบ
ค่ะใช่
ถูกไหมถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่แบบโหเงินสดนี่ติดบัญชีได้แป๊บเดียวไหลออกหมด
ค่ะ ใช
นะครับ
่
แต่ว่าวางแผนให้ดีเพราะปีหน้ามีโอกาสประสบสภาวะเหมือนเดิมอีก
ค่ะ อืม
อืม
ผมฝากทำบุญอย่างนี้หน่อยกันฮะ <coughs> ของคุณเนี่ยคุณเคยได้ยินคำว่า ศุกร์เข้าเสาร์แทรกถูกไหม
ค่ะ
คนเราเกิดมาแต่ละช่วงอายุเนี่ยจะมีพระเคราะห์ที่เข้ามาเสวยอายุของคุณนี่ของจริงนะฮะ <coughs> คือเสาเสวยและตอนนี้ศุกร์แทรกเป็นคู่ศัตรู
อืม
ใช้ชีวิต <coughs> ขออภัยครับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะถึงตุลา60เลยแต่สิ่งสำคัญช่วงนี้ให้คุณไปเช่าบูชาพระปางนาคปรก
ค่ะ
นะ
นาคปรกเหรอคะ
ใช่คืออย่างที่ผมเรียนไงตอนนี้พระเสาร์เสวยอายุถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนวันอาทิตย์ นะเสาเสวยศุกร์แทรกช่วงเวลานี้ไม่ดีต้องระมัดระวัง
ค่ะ
อืม
เป็นหนึ่งช่วงเวลาที่เป็นจุดอับนะครับก็ให้ไปเช่าบูชาพระปางนาคปกแล้วก็บริกรรมคาถาทุกวัน โสมานกะริถาโทวันละ10จบ
ค่ะ
ค่ะ
นะสำคัญนะอันนี้ผมพูดจริงๆสำคัญนะ
ค่ะ
แล้วทำบุญล่ะคะ
การทำบุญเสริมตอนนี้ก็คือบริจาคทุนการศึกษาครับมากน้อยตามกำลังส่วนหลังวันเกิดปีหน้าทำทานกับคนชราให้ต่อเนื่องจ้ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ อาจารย์คะ
จ้า
อาชีพอะค่ะตอนแรกเนี่ยทุกวันนี้รับราชการอยู่
อืม
อยาก มีโครงการนะคะว่าจะขอ early ออกมา
Early
อืม
แล้วเปลี่ยนทำอาชีพใหม่เป็นค้าขายอย่างเงี้ย ได้ไหมคะมีโอกาสไหม
มองอะไรไว้ฮะขายมองอะไรไว้ขอโทษ
ทำอาหารค่ะขายของกิน
อืม
ของกินไม่เชียร์ครับ ของคุณถ้าทำเกี่ยวกับสมมุติถ้าทำธุรกิจมีทำเลใกล้โรงเรียนเนี่ยพวกร้านเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนพวกนี้ซีล็อกอะไรเงี้ย อันนี้น่าสนใจกว่านะ หรือลักษณะของการซื้อมาขายไปเป็นคนกลาง
แต่ว่า อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่ค่ะคือทุกวันเนี้ยก็ทำ ทั้งราชการแล้วก็ ขายอาหารเนี่ยควบคู่กันมาตลอด
อืม
อาหารถ้าจะให้ดีถ้าทำอย่างเดียวจริงๆเนี่ยจะต้องมีบริการจัดส่งด้วยนะครับ
อืม
จึงจะดีจึงจะพอ อย่างทุกวันนี้จริงๆแล้วจับอยู่สองขาเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยพอถูกไหม
ค่ะใช่
ถูกไหมเพราะมันไม่เด่นไง ราชการทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ฮะหน้างาน
รับราชการเป็นครูค่ะสอนหนังสือเด็ก
อ
ประถืมหรือมัธยมฮะ
ม
ประถมค่ะ
จริงๆแล้วคุณครูผมยังไม่อยากให้ early นะ ฟังให้ดีนะครับฟังผมให้ดีตอนนี้ อันนี้คือประโยชน์ของการบอกข้อมูลโดยละเอียดพุธกาลีไง อยากเปลี่ยนอยากออก ปีที่แล้วก็อยากเปลี่ยนอยากออกถูกไหมมีเรื่องไม่สบายใจอยากจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับและปีนี้อาจจะน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป ผมอยากให้อดทนนะ
ค่ะ
พ้นมกราหน้าไปทุกอย่างดี เพราะอาชีพนี้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทำมาตลอดถูกไหม
อืม
ทำมานาน
อืม
ค่ะ
มันโฉลกอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า2ปีนี้ย่าง50และย่าง51เกณฑ์ชะตาเรื่องงานมันเสียเห็นไหมล่ะคุณอยากเปลี่ยนคุณอยากออกผมไม่อยากให้เปลี่ยนไม่ให้ออกและผมไม่เชียร์ให้คุณมาทำอาหารอย่างเดียว
อืม ค่ะ
อืม
จริงๆผมพูดจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมเรียนน่ะเสาเสวยสุขแทรกมันจึงเป็นช่วงเวลาที่ฟอร์สให้เรารู้สึกแบบนี้
ใช่ค่ะใช่
ให้พ้นไปก่อน
ค่ะอดทน
เชื่อผมแล้วพ้นมกราหน้า ผ่านมกราหน้าไปเบาลงเยอะเลย จริงๆ
อืมค่ะ
ค่ะ
ผิดหวังอะดิผิดหวังอะดิอยากออกไม่ได้ออกสมหน้า
<chuckles> อา <chuckles> เป็นอย่างนั้นไป
ไม่ให้ออก จริงๆผมพูดจริงๆไม่ให้ออกจริงๆนะคุณอย่าออก
อืม
ทน และปีนี้ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนย้ายวิชาหรืออะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสนะก็ลองทำดู
ค่ะ
ค่ะ
หรือจัดโต๊ะทำงานใหม่ก็ได้นะจัดโต๊ะทำงาน
อืมค่ะ
อืม
ใหม่หันหน้าไปทางทิศเหนือถ้าหันได้
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าหันได้นะถ้าหันได้
ค่ะปกติหันไปทางทิศใต้
โอ้กาลีเลยครับนะปีนี้ให้ลองหันเหนือ แต่ว่าเฉพาะปีเดียวนะ
อืม ปีหน้ามาคุยกันใหม่
อ๋อปีนี้ปีเดียว
ใช่ใช่แต่ความจริงระยะยาวทิศใต้ดีแต่ปีนี้ทิศใต้มันเสียสำหรับคุณ
<chuckles> ปีหน้าคุยกันใหม่ อืม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะลองดู
นะอย่าออกนะอย่าออกแล้วเดี๋ยวปีหน้าคุยกันแล้วตอนนั้นทุกอย่างเบาเลยเชื่อผมจริงไม่เชื่อผมเชื่อแพรก็ได้
อืม ใช่เพื่อนหนูเคยมาคุยกับอาจารย์แต่เขาออกก่อน
ออกก่อนแป๊บเดียว
ออกก่อนที่จะได้มาคุยกับอาจารย์ตอนนี้ลำบากมาก
ใช่เห็นไหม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 
เพราะว่าเงินประจำไม่มีเลย
ใช่
ใช่
เว้นแต่ว่าถ้าอยากจะหาอาชีพเสริมทำงานด้านการสอนอะไรก็ว่าไปผม
อืม
อ๋อค่ะ
เชียร์ผมเชียร์
สอนพิเศษอะไรพวกเนี้ยเหรอคะ
ใช่อันนี้ดีกว่า
อืมรับสอนค่ะ
อ๋อ
เนาะ
ค่ะ
นะคะก็
อดทนครับ
อาจารย์คะรบกวนค่ะเรื่องลู
ค่ะ ค่ะลูก
กชาย
ถ้าในดวงเนี่ยปุตตะกาลีก็ต้องบอกว่าจะทุกข์ใจเรื่องบริวารนะลูกไม่ได้ดังใจนะครับหรือว่าอีกหน่อยอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
ลูกชายนี่คนที่เท่าไหร่ฮะคนโตหรือคนที่เท่าไหร่ฮะ
คนเดียวเลยค่ะ
โอ้
นี่แหละก็คนเดียวนี่แหละปุตตะกาลีนะฉะนั้น ก็อาจจะไม่ได้ดังใจบ้างอ่ะดื้อรั้นบ้าง ก็ว่ากันไป
ใช่
นะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเขานอกจากกาลีเขายังมรณะด้วยไงฉะนั้นเหวี่ยงก็เหวี่ยงแรงเอาแต่ใจอย่างเงี้ยไม่ค่อยขยันก็ได้ นะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ในแง่ของการทำบุญเสริมก็ตัวคุณแม่นะตักบาตรถวายเพลพระนะครับแล้วก็อยู่กับเขาห่างๆ กำกับดูแลไม่ต้องไปจุกจิกยิ่งจุกจิกยิ่งมีเรื่อง
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วเขาจะได้เป็นที่พึ่งของแม่บ้างไหมคะ
อย่าเพิ่งหวังเรื่องพึ่งเลยเอาแค่ว่าให้คุยกันรู้เรื่องก่อน
อืม
นะแล้วก็ทำ <laughs> ลักษณะดูแลห้องห่างก็โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
โอเคค่ะ
นะอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะ
เนาะนะคะก็เดี๋ยวมีโอกาสพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ
นะคะมาอัปเดตชีวิตกันหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็คุณครูนะคะเป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์ของชาติ
เห็นไหมดวงไม่มีใครดีทุกปีเห็นไหมฮะที่ผ่านมาในอดีตก็ทำมันตั้งยาวนานแต่จังหวะเวลาที่เกณฑ์เรื่องงานมันเสียบางทีก็มีสะดุด
อืม ค่ะ โอ้แต่จริงๆนะเพื่อนหนูเคยมีเพื่อนมหาอาจารย์หนึ่งคนนะคะเล่าสู่กันฟังก็ออกจากงานแต่ออกจากงานปุ๊บเนี่ยก็เลยมาหาอาจารย์อาจารย์บอกว่า
ครับ อืม
ไม่น่าออกเลยนะคะถ้าเกิดมาเจอก่อนเนี่ยก็จะไม่ให้ออกแต่ปรากฏว่าหลังจากออกมาแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการเงินสูงมากนะคะต้องบอกว่าลำบากทีเดียวตอนนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนเหมือนกันนะคะเพราะว่าการหางานไม่ง่ายปัจจุบัน
อืม จ้ะ ก็ต้องอดทน ใช่คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกณฑ์ไม่ดีสิ่งเดียวที่ทำได้คือแก้ดวงก็ว่ากันไป <coughs> แต่อีกสิ่งหนึ่งคือความอดทนเพราะจังหวะเวลาที่ไม่ดีเนี่ยบางครั้งทำอาชีพที่ถูกโฉลกก็ยังออกเลยอย่างผมสมัยเมื่อ10
นะคะ อื ม อืม
ปีที่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เหมือนกัน จังหวะที่มันเสียมันก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครับ
อืม อาจารย์ก็ออกเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ตอนนั้นถ้ารู้ก็คงออกมั้ง
<laughs> ก็ยังออกอยู่ดื้อ
ถ้าไม่ได้ออกคงไม่มาทำอะไรอย่างนี้ <coughs> โอเค
ดื้อ นะคะมาต่อกันนะคะคุณดรุณีนะคะเกิดวันที่19มิถุนายนปี15วันจันทร์เกิดตอนบ่ายๆนะคะอาจารย์ไม่มีเวลาที่แน่นอนเนาะ
ครับอ่ะ จ้ะ เกิดลำปาง
เกิดลำปางนะคะลัคนาราศีและคู่ครองเนี่ยจะเลิกกันไหมคะ
จะลัคนาราศีคงขออนุญาตเวฟไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ช่วงเวลาใช่
ต้องมีเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ
แหม ตอนนี้ย่าง44นะอีกแป๊บเดียวก็จะเข้าย่าง45ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นกาลี ต้นทุนไม่ดีเพราะเป็นจันทร์เสาร์คู่พลัดพรากอังคารเสาร์คู่แตกหักสัมพันธ์ถึงแล้วก็ปีจรเนี้ยกาลีเข้ามาถึงฉะนั้น ผมว่ามันท้าทายนะทำอย่างไรจะไม่ให้เลิก
อืม
มันมีโอกาสเลิกนะครับถ้าถามกันจริงๆเพราะเกณฑ์ความรักมันเสียก็1อดทน2อยู่อย่างมีระยะห่าง3ในแง่ของการทำบุญเสริมเนี่ยให้คุณไปไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่มากน้อยตามกำลังศรัทธา นะแล้วก็พยายามประคับประคองให้ผ่านถึงมิถุนาหน้าให้ได้
อืม ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
นะคะท่านต่อไปค่ะ เกิดวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนะคะ ชื่อคุณอาทิตย์ด้วยนะคะปี
ครับ
26 นะคะเวลา 11 โมงตรงนะคะ ถามว่าชื่อนี้ดีไหมครับ การงานการเงินและครอบครัวค่ะ
ชื่อนี้ดีหรือไม่
ชื่ออาทิตย์เลยค่ะ
เกิดวันไหนใช้วรรคนั้นนำไม่เสียนะครับ และตามตำราโบราณเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตั้งชื่อแบบนั้นนะครับก็คือของคุณเนี่ยเสริมในเรื่องของบริวารคนรอบข้าง
ชื่อเดียวกับวันเลย ค่ะ
ไม่ติดกาลีเลขศาสตร์ก็สวยสว่างสุวรรณ เมื่อรวมกับนามสกุลแต่เมื่อรวมกับนามสกุลแล้วมันได้รับอิทธิพลจากดาวคู่ศัตรูโดยเฉพาะปัญหาความรักความสัมพันธ์ฉะนั้นถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักหรือทำอะไรติดขัดมีอุปสรรคมากมายเนี่ยล่าช้าคนอื่นตลอด
ค่ะ
ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับงานปีจรนี้เป็นอย่างไรก็ทายใกล้เคียงกับท่านเจ้าของคำถามเมื่อสักครู่นี้แต่เปลี่ยนเป็นเรื่องงานหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีปัญหาเรื่องงานมีความไม่สบายใจเป็นไปได้ทั้งสิ้นเหมือนกันนะถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่มากน้อยตามกำลังครับ
อืม ค่ะ ครอบครัว
ก็แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ก็กาลีสัมพันธ์ถึงเหมือนกันแหละของคุณโยง3เรื่องงานเงิน
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของหัวใจประคับประคองให้ดีที่สุดแล้วก็อีกประเด็นถ้าให้ชีวิตสัตว์ปล่อยปลาได้สักเดือนละ10ตัวขอให้ทำ
อืม
ผมปล่อยเกือบทุกอาทิตย์นะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะให้ทำในแง่ของการให้ชีวิตสัตว์มากน้อย สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องนะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ สายสดอีกหนึ่งสายเนาะที่ 024960493 024960494 นะคะ SMS พิมพ์ PD ค่ะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและข้อความอย่าลืมนะคะ ลัคนาระบุจังหวัดแล้วก็เวลาที่แน่นอนมาด้วยนะคะส่งมาที่
ครับ
4221606 เดี๋ยวไปพักก่อนสักครู่ค่ะ
จ้ะ